เมื่อใบไปเล่นเกมกับพวกเด็กแหลงไปดูซิว่าพวกเขาจะแบกพี่ใบได้ไหม จะพาพี่ใบชนะได้หรือเปล่า คนแรกไอ้แมวฮัมนอย คนที่สองน้องฟิล์มอดีต top 100และคนที่สามน้องเจมส์เสียงขาว ไปดูซิว่าพวกเขาจะตึงขนาดไหน เข้าเกมมาไม่ทันไรก็ได้กลิ่นความชนะแล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไรสงสัยน้องเต็มแล้วมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย นี่แน่นี่แน่โอ้ยทุกคนพี่ใบยิงเขาด้วย oh my god ไม่อยากจะเชื่อฉันยิงศีรษะเขา oh my god แกฉันก็โอ้อะไรวะ มันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีตัวแบก <laughs> top 100กูไปแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรยังเหลือไอ้แมว <laughs> แกก็ตายตีแรงไปเลยสิแล้วดู damage <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราให้โอกาสอีกสักเกม เมื่อกี้น้องๆบอกว่ายังไม่ทันเตรียมพร้อมหรอ ฮะ เดี๋ยวนะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ๊ยเจมส์ <laughs> นี่เหรอ top 100กูกับน้องเจมส์เสียงขาววัยรุ่น FiveM อะฮะ ไอแมว มึงจะต้องชนะแล้วนะ เพราะถ้ามึงตุยมึงจะอายเขาเลยนะกูบอกเลย แต่ใบเชื่อว่าแมวจะแบกพวกเราได้ค่ะแมวมันตึงอยู่แล้วคน <laughs> เป็นไงเราวัยรุ่นเด็กแรงแรงกูลดเลย